สวัสดีครับมาดูแนวทางของจีนนะครับ จีนนี่จะเป็น 2 ตัวบนนะครับรูดขึ้นลง 24 ตัวจากเลขอ้างอิงนะครับ เลขอ้างอิงคือผมใช้เลขชุดที่ 3 เป็นหลักนะครับ ตัดมาแค่ 2 ตัวท้ายพอนะครับ 3 ตัวมันถูกยากครับ มันมีเช้าบ่ายเดี๋ยวเช้าบ่ายมาดูกันกลางคลิปนะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้ลงจีนให้ 3 วันนะครับจันทร์อังคารพุธนะครับ เลขของวันจันทร์นะครับ คือเลข 06 นะครับ 06 คำว่ารูดขึ้นลง 24 ตัวก็คือ เอา 06 นะครับ บวก 24 ได้ 30 นะครับ 06 ลบ 24 ได้ 82 จับไปเลขครบๆทั้งหมดนะครับ แต่ตอนกดในเว็บจริงก็เหมือนเดิมนะครับ ตัดทิ้งได้บ้าง ตัว 2 ตัวอะไรตัดได้นะครับ แต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ 06 นะครับ ส่วน มันมี 2 รอบก็ต้องแนะนำตามนี้นะครับ ส่วนท่านที่จะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็แบ่งปันกันไปปีละ 600 บาทนะครับ ตามก็ได้ทั้งปีอาจเฉพาะช่วงที่ถูกก็ได้ครับ ปลอดภัยที่สุดนะครับ อันนี้เป็นไลน์ที่ผมทักทายได้นะครับ มันมี 2 รอบนะครับ เช้าถูกคือหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกทบมาที่รอบบ่ายนะครับ ลองไปบวกลบดูเองนะครับ ถ้าท่านได้จะแรงเว็บที่จาก9 4 95 ยอดถูกก็จะได้เยอะมากกว่านี้นะครับ แล้วก็มาเดิมนะครับ เริ่มได้ทุนหนึ่งชุด มีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ทุนสำรองหมายถึงว่ายังไงก็ต้องมีวันที่มันหลุดครับ ถ้าถูกทุกวันตลอดคือผมโกหกครับ หลุดแล้วปลอดภัยที่สุดคือหยุดก่อน1วันรอให้เลขมันเข้าแล้วค่อยไปอัดช่วงที่มันถูกครับ มันจะถูกติดกัน2วัน3วัน4วัน5วัน ก็แล้วแต่ครับอาจช่วงนี้จะถูกคือได้กำไรไงครับ ถ้าเกิดมาอัดช่วงที่มันหลุดอยู่ก็คือไม่แนะนำครับเพราะมันเปลืองทุนครับ เพราะว่าปีหนึ่งค่อนข้างนานไม่จำเป็นต้องรีบร้อนครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลวันจันทร์กันนะครับ ของจีน2ตัวบนนะครับ06นะครับ